เช็ดมามาเออเช็ดแล้วเช็ดแล้วเช็ดแล้วเออมาย่าใส่ให้อ่ะ
หยุยบุย
เดินเข้าไปจะโดนนะ
นี่จิ้งจกนี่ นี่อีหยังนี่ นี่ ตัวอหยังนี่
นอนดูที่ตัวอะไรนะ
มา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 
ใส่กางเกงใส่มีบ่เลย
มาโอ้มา ปึ๊บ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 
ใส่กางเกงยกมาใส่กางเกง
หูแล้วก็ให้มันกลับหนาก่อนเถอะ นี่ก็เล่ง
กลับแล้ว
เออ
กับคนแม่นกับกางเกง
เออ
เออเออเออโอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วคนเก่ง
ปะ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 
เออคนเก่งเข้าห้องไปเข้าห้องไปนอนไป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 
ปะปะเดี๋ยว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  bye bye เขาก่อน bye bye เขาก่อน
เขากลับกันหมดแล้วนะ
ให้มันเงียบก่อนเถอะเขาก่อน
ยังบ่ทันดีเลยนะกางเกง
bye bye ก่อน bye bye ก่อน
นะ
มานี่มานี่
เออ bye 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 bye
เขาไปแล้วเขาไปกันหมดแล้วมา
เออ bye bye แล้ว เอ อ นั่นน่ะ
กลับกันหมดแล้วไปนั่นโอ้
เอ อ ปิดพัดลมแล้วก่อนเด้อ
ย จะห่วงที่อย่างกับคนอื่นแค่ อั่งเปา
เออเงียบเงียบปิดพัดลม
ไป
เอ
เออแล้วแต่
อ ไปเก็บของเอาเออ เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง
ไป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 เข้าห้องไปลูกไปคนเก่งปะ
เข้าห้อง เข้าห้องกินอิ่มแล้วเข้าห้อง
เอ้ยย่าได้ไปอาบน้ำปะให้ปู่ล็อกปิดไฟมาค่ะย่ามามาเออมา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 
ไปไปไปกระยะ ไปกระยะโอ้โอ้โอ้ไปไปไปเข้าห้องลูกเข้าห้องเออไปเข้าห้องอยู่กับแม่เออ
มันบ่อยู่ดอกถ้าเจ้าของบ่อยู่น่ะ
อีหยัง
โอ้ยบอกว่ามันบ่อยู่หรอกถ้าเจ้าของบ่อยู่
ฮะ ไป